ว่าด้วยการสมาทานสิกขาสาม คำว่าภิกษุนั้นพึงสมาทานสิกขาอะไรอธิบายว่า ภิกษุนั้นถือเอาสมาทานคือยึดถือรับเอาถือยึดมั่น ถือมั่นสิกขาอะไร รวมความว่าภิกษุนั้นพึงสมาทานสิกขาอะไร คำว่ามีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้นในคำว่าจึงมีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น มีปัญญารักษาตน มีสติได้แก่มีจิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว มีจิตไม่ฟุ้งซ่าน มีใจไม่ซัดสาย สมถะสมาธินทรีย์ สมาธิพละสัมมาสมาธิ คำว่ามีปัญญารักษาตนได้แก่มีปัญญารักษาตนคือเป็นบัณฑิตมีปัญญามีปัญญาเครื่องตรัสรู้มีปัญญามีปัญญาแจ่มแจ้งมีปัญญาเครื่องทำลายกิเลส คำว่ามีสติอธิบายว่ามีสติด้วยเหตุสี่อย่างคือหนึ่งชื่อว่ามีสติ เมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณากายในกาย สองชื่อว่ามีสติเมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาเวทนาในเวทนาทั้งหลาย สามชื่อว่ามีสติเมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาจิตในจิต สี่ชื่อว่ามีสติเมื่อเจริญสติปัฏฐานพิจารณาธรรมในธรรมทั้งหลาย ภิกษุนั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกว่าผู้มีสติ รวมความว่ามีสติ พระสารีบุตรเถระทูลถามอธิศีลสิกขาว่า ภิกษุนั้นพึงสมาทานสิกขาอะไร ทูลถามถึงอธิจิตตสิกขาว่า มีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น ทูลถามถึงอธิปัญญาสิกขาว่ามีปัญญารักษาตน ทูลถามถึงความบริสุทธิ์แห่งสติว่า ผู้มีสติ รวมความว่าภิกษุนั้นพึงสมาทานสิกขาอะไร จึงมีสมาธิเป็นธรรมเอกผุดขึ้น มีปัญญารักษาตนมีสติ